เสาร์อาทิตย์ คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์
เรื่องต่อไปนี้นะฮะอยากให้ท่านผู้ชมทั่วทั้งประเทศได้เห็นได้เห็นหัวจิตหัวใจของคนพิการคนหนึ่งแต่ว่าเขามี
ค่ะ อืม
ความเห็นคือหน้าไหว้มากอะจิตใจน่าไหว้มากหล่อมากสวยมาก
ใจหล่ออืม
เพราะว่ามีจิตอาสาตั้งแต่เกิดอยากจะทำประโยชน์ให้กับสังคม
เออ โอ้
แม้ว่าตัวเองจะพิการ
ค่ะ
ลองดูนะครับในร้อยเรื่องเมืองไทยกับคุณ Samart Kumsongtham ครับ
วันนี้นะครับทีมข่าวสำนักข่าวไทยเราอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับแล้วที่เห็นอยู่นี่คือกู้ภัยใจเพชรที่ถึงแม้ร่างกายจะพิการนะครับแต่น้องเขาก็ยังมีจิตอาสาช่วยเหลือคนอื่นวันนี้เราจะมาดูครับว่าน้องเขามีหน้าที่อะไรบ้างครับ
น้องแบงค์หรือนายแบงค์ช่างทองอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นจิตอาสาของสมาคมกู้ภัยจังหวัดสิงห์บุรี มีชื่อย่อว่า เอส อาร์ เอ ด้วยจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่น ถึงแม้ว่าร่างกายจะพิการมาตั้งแต่เกิด ก็ไม่ทำให้น้องแบงค์หยุดที่จะช่วยเหลือสังคม โดยมาสมัครเป็นอาสากู้ภัยมานานกว่า สาม ปีแล้ว
เริ่มเริ่มมา ผม ไปเห็นเขาถูกรถชนนะครับ และและใจผมอยากช่วยเขา อยากช่วยเขามาก และ เราจะทำไง จะช่วยเขาได้ แล้วบังเอิญ ผมไป ขอเจอพี่คนนี้ สมัครบอกพี่ ผู้ขอเขาด้วยนะ แล้วพี่ พี่คนนี้เขาเริ่มผมเขา
นายสมสนสุขเสงี่ยมนะครับ หัวหน้าชุดกู้ภัยเล่าถึงเหตุการณ์ก่อนที่น้องแบงค์จะมาเป็นสมาชิกของหน่วยอาสา เริ่มมาจากเมื่อช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีที่มีอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ ตอนนั้นน้องแบงค์ได้เสนอตัวขอมาเป็นหน่วยอาสา ตอนแรกก็มองที่สภาพร่างกายที่ไม่เอื้ออำนวยในการที่จะช่วยเหลือคนอื่น แต่เห็นถึงความตั้งใจและอยากที่จะเสียสละ จึงตัดสินใจรับน้องแบงค์มาเป็นสมาชิกตั้งแต่นั้นมา
จิตใจเขาอยากทำนะครับเราก็ผมเองก็ตัดสินใจที่จะรับ แต่บางคน อาจจะมองต่างมุมกับผม นะครับแต่ผมนึกแล้วว่าเขามีจิตใจที่ อยากจะเสียสละ อย่างดีกว่า คนมือดีเท้าดีผมก็เลยคิดผมคิดในแนวความคิดของผมก็เป็นแบบนี้
ในอนาคตทางหน่วยงานต้นสังกัดอาจจะมีการเสนอตัวให้น้องแบงค์ได้เป็นพนักงานประจำของสมาคมกู้ภัยจังหวัดสิงห์บุรีอีกด้วย Samart Kumsongtham สำนักข่าวไทยสมทรายงาน
สุดยอด คือถ้าใครไม่เคยทำจิตอาสาอะไรเลย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะครับ ลองสัมผัสบรรยากาศแบบนี้แบบที่น้องแบงค์ทำอยู่
อืม อืมอืมอืม
เขาพิการนะ แต่ว่าโอ้โห
ค่ะ
สุดยอดละ
ค่ะไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะอ่ะดูภาพ
อืม ใช่